บนแผ่นดินไทยของเรานี้มีพระอริยสงฆ์มากมายแต่มีเพียงไม่กี่รูปที่ชื่อของท่านกลายเป็นตำนานในทุกภูมิภาคทุกยุคทุกสมัยทุกช่วงเวลา สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องของเราจะมาย้อนอดีตตำนานพระสงฆ์ที่คนไทยทั้งหลายต่างรู้จักกันเป็นอย่างดีอีกท่านหนึ่ง นั่นคือพระผู้เปี่ยมด้วยเมตตาเปี่ยมด้วยวิชาและพลังธรรมสูงสุด ผู้ที่คนทั้งบางระจันศรีประจันยันชาวนครสวรรค์ต่างเล่าถึงด้วยความเคารพ นั่นคือหลวงพ่อกวยชุตินธโรแห่งวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาท วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่ชีวิตอันน่าตื่นเต้นและตราตรึงใจกับตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ในพระเครื่องยันและหัวใจของผู้ศรัทธา เรื่องราวของเด็กผู้เปล่งแสงตั้งแต่ยันแบบเบาะ สู่ยอดพระอาจารย์ผู้เสกฟ้าผ่าในงานศพ และยังมีเรื่องอัศจรรย์ที่แม้แต่ผู้เห็นกับตายังต้องก้มกราบ ท่านพร้อมจะฟังหรือยังครับ เรื่องราวของหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตาราม ผู้ไม่เคยจากไปจากหัวใจของพวกเรา หลวงพ่อกวยเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ที่บ้านคงเมือง ตำบลบางกุด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ท่านเป็นลูกชายของครอบครัวชาวนา แต่ชีวิตของเด็กชายผู้นี้ไม่ธรรมดาเลย ตั้งแต่ยังเล็ก มีคนพบว่าร่างของท่านเปล่งแสงอ่อนๆยามค่ำคืน มารดาของท่านเล่าว่าท่านไม่เคยร้องไห้เลยในวัยทารก แต่ท่านกลับนั่งนิ่งจ้องแสงจันทร์เหมือนกำลังเพ่งสมาธิตั้งแต่แบบเบาะ คนเฒ่าคนแก่จึงเชื่อกันว่าท่านเป็นผู้มีบุญเก่ากลับมาเกิดใหม่ เมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี หลวงพ่อได้บวชที่วัดโฆสิตาราม ซึ่งต่อมากลายเป็นวัดประจำตัวของท่าน หลังจากบวชได้ไม่นาน ท่านไม่ได้อยู่กับที่ แต่เดินธุดงค์ทั่วภาคเหนือ ภาคอีสาน เพื่อเสาะหาครูบาอาจารย์ผู้รู้วิชา ท่านเคยเรียนกับพระสายกรรมฐาน เช่นหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ และครูเฒ่าชาวเขมร ท่านเรียนทั้งกรรมฐาน วิปัสสนา อาคมชั้นสูง ตลอดจนเรื่องของยันต์ พระเวท และวิชาผูกจิตสัตว์ มีตำนานเล่าว่า ท่านเคยเสกแมวให้ลอยกลางอากาศ เพื่อทดสอบพระคาถาคุมจิตสัตว์ และท่านก็ทำได้จริง หนึ่งในวิชาที่หลวงพ่อเชี่ยวชาญมากที่สุดคือวิชาเสกฟ้าผ่า มีเรื่องเล่ากันว่าในงานศพของชายผู้หนึ่ง เขาถูกอาคมจนเสียชีวิต วิญญาณไม่ยอมสงบ ผู้คนต่างหวาดกลัวกันไปทั่ว หลวงพ่อท่านไปถึง ท่านเพียงแค่นั่งหลับตา ท่องมนต์ในใจไม่ถึงนาที ทันใดนั้นฟ้าผ่าลงมากลางศาลา โลงศพแตกกระจาย แต่ไร้คนบาดเจ็บ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าลบหลู่ท่านอีกเลย หลวงพ่อกวยไม่ได้มีเพียงวิชาอาคมเท่านั้นแต่ท่านยังสร้างพระเครื่องที่ทรงพุทธคุณอันเป็นเลิศ พระของท่านขึ้นชื่อว่ามีพลังแฝงและให้ผลรวดเร็วโดยเฉพาะในเรื่องแคล้วคลาดเมตตาและกันคุณไสย พระที่หลวงพ่อท่านสร้างขึ้นนั้นจะมีทั้งเนื้อผงเนื้อดินและเนื้อโลหะ โดยท่านจะปลุกเสกอย่างเข้มขลังด้วยการสวดคาถามากกว่าร้อยจบและต้องอธิษฐานจิตในช่วงเพ็ญเดือนดับเพื่อเสริมแรงฤทธิ์ให้เต็มกำลัง มีผู้เคยนำพระของหลวงพ่อไปทดลองโดยให้ลูกน้องยิงจากระยะเผาขน ปรากฏว่าปืนเด้งออกจากมือผู้ยิงคล้ายมีแรงลมกระแทกสวนกลับไป อีกครั้งหนึ่งมีคนตกจากรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งด้วยความเร็วเกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่ๆแต่ไร้ขีดข่วนใดๆเมื่อมีคนถามว่าเจ้าหนุ่มพกอะไรติดตัวคำตอบก็คือแค่หลวงพ่อกวยองค์เดียวครับ หลวงพ่อกวยนั้นเป็นพระที่ไม่เคยปฏิเสธชาวบ้านไม่ว่าคนจนคนรวยท่านดูแลศิษย์เหมือนเป็นลูกเป็นหลานและท่านมักจะออกไปโปรดชาวบ้านด้วยตนเองแม้แต่ตอนดึกดื่นค่ำคืน มีเรื่องหนึ่งที่เล่าขานกันมาว่าหญิงสาวคนหนึ่งถูกผีเข้าอย่างรุนแรงเดินสี่เท้าเหมือนสัตว์ตะโกนด้วยเสียงแปลกปลอมญาติญาติก็พามากราบหลวงพ่อที่กุฏิ ท่านเพียงแต่เดินเข้ามาเอามือแตะที่หัวแล้วพูดออกไปว่า ออกไป ร่างของหญิงคนนั้นชักกระตุกหลายทีก่อนจะฟุบลงเหมือนกับคนนอนหลับพอหญิงคนนั้นตื่นขึ้นมาก็พูดแต่เพียงว่า ขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงพ่อหนูไม่เจ็บแล้ว อีกครั้งหนึ่งในฤดูแล้งหมู่บ้านขาดน้ำกันทั้งตำบลผู้คนต่างอดอยากหิวโหย หลวงพ่อท่านแค่เดินไปที่บ่อน้ำกลางทุ่งนาแล้วหย่อนขันลงไป ในขณะที่ไม่มีใครจะเชื่อว่าในบ่อน้ำจะมีน้ำทันใดนั้นเองก็มีน้ำใสสะอาดพวยพุ่งขึ้นมาต่อหน้าต่อตาคนทั้งหมู่บ้านต่างก้มกราบด้วยน้ำตานองหน้า แม้ว่าท่านจะมีวิชาอาคมมากมายแต่สิ่งที่หลวงพ่อกวยนั้นย้ำอยู่เสมอก็คือ อย่ายึดติดในฤทธิ์แต่จงมีศีลมีธรรมแล้วฤทธิ์จะคุ้มครองเราเอง คำสอนของหลวงพ่อนั้นมีความลึกละเอียดแต่เข้าใจง่ายท่านมักพูดเสมอว่า คนดีไม่มีวันตกต่ำ คนชั่วนั้นถึงจะมีของดีก็พินาศอยู่วันยังค่ำอีกคำสอนที่ทำให้หลายคนเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลก็คือ ถ้าคิดดีทำดีอธิษฐานบารมีไว้ในใจแม้ไม่มีพระสักองค์ก็จะมีพระอยู่ในตัวเอง ในปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อท่านเริ่มป่วยด้วยโรคชรา แต่ท่านยังสวดมนต์และเทศนาสอนลูกศิษย์ลูกหาโดยรอยยิ้มอยู่เช่นเดิม ก่อนสิ้นท่านได้พูดกับศิษย์สนิทคนหนึ่งว่า ฉันไปแล้วนะ ดูแลกันต่อให้ดี อย่าให้ธรรมะว่างเปล่า เช้าวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลวงพ่อกวยละสังขารอย่างสงบ บนใบหน้ายังมีรอยยิ้มจางๆ เหมือนผู้ที่พร้อมจะจากไป แต่ความศรัทธาไม่เคยตาย ทุกวันนี้ผู้คนยังคงหลั่งไหลไปกราบสรีระของท่านที่วัดโฆสิตาราม พระเครื่องของท่านนั้นยังคงทำปาฏิหาริย์ให้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่า และคำสอนของท่านยังคงนำทางผู้หลงผิดให้กลับสู่แสงธรรม หากเรื่องราวนี้จุดแสงธรรมในหัวใจของคุณ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเรา เพื่อร่วมกันสืบสานธรรมะ แล้วเราจะกลับมาพบกันพร้อมกับเรื่องราวอัศจรรย์อีกมากมาย บุญรักษาทุกท่าน สวัสดีครับ